ล่าสุด บักทองเขมรเดือดทหารไทยที่ไปตี ฐานเขมรแตกไปชมคลิปกันครับผม
เนี่ยพวกมึงอะ ขโมย ขโมยแบบ เต็มรูปแบบเลย คือแบบเขาพังขโมยเลยเนี่ยขโมยแบบเต็มที่ทุกอย่างอะพวกมึง กูแบบไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดไม่รู้จะเอาคำไหนมาสังหารว่าพวกมึงมันขโมยขี้ขโมยไอ้พวกเสียมจังไรไอ้พวกขี้ขโมยทุกแบบอย่างเลย ไม่เว้นเลยนะ ไอ้รถมอเตอร์ไซค์รถไทยอะไรต่างๆของพลเรือนทหารพวกมึงแบบขโมยแบบ พวกมึงกระหายแบบของคนอื่นอย่างนั้นเลยเหรอ กูแบบ ขอให้พรพวกมึง ถ้ามึงเนี่ยขอให้มึงตายไวๆนะ มึงก็ตายในสนามรบนั่นแหละ มึงก็โดนขอให้มึงโดนไวๆเถอะ เพราะสันดานมึงอ่ะมันขโมยแบบนั้นหรอกมันไม่เจริญนะ ไม่มีใครสั่งสอนเลยเนี่ย โอ้ยเริ่มไปเพราะสันดานเผ่าพันธุ์ของพวกมึงอ่ะ ก็ขโมยตั้งแต่เกิดมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละขโมยก็สอนลูกสอนหลาน เด็กโตมาก็สอนไว้ ว่าอันนี้ของตัวเองแต่ไม่รู้ตอนกำเนิดมา กูยอมจริงๆพวกมึงอ่ะสอนลูกเก่งมาก สอนถึงจนโตเลยว่าของที่ที่ขโมยจากคนอื่นมาเป็นของตัวเองเยี่ยมมากกู ยกนิ้วให้มึงอ่ะกูยกนิ้วโป้งให้มึงว่าเก่งมากสอนลูกหลานของมึงโอเคมึงเอาไป เยี่ยมมาก
เอานะครับพี่ๆนี่คือบักทองเขมรเดือดทหารไทยนะครับบอกว่าทหารไทยเนี่ย ขโมยนะครับเป็นขี้ขโมยขโมยของทหารเขมรนะครับบ่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่ารถไถนะครับที่ทาง เอ่อทหารเขมรนะครับ ได้นะครับเอาไปใช้ในฐานตัวเองล่าสุดฐานแตกนะครับทหารก็หนีกระจุยเลยครับ สบายดีสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม ล่าสุด บักทองเขมรเดือดนะครับเดือดทหารไทยนะพี่น้องที่ว่าทหารไทยนะครับได้ไป ตีตีฐานนะครับตีฐานเขมรแตกนะครับแตกกระจุยนะครับผมเนาะทางทหารก็หนีกันกระจายโอ้โหพี่น้องคือบารามเห็นแล้วแบบสะใจขนาดพี่น้องสะใจสุดๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างนี้คือเป็นฐานที่ว่า เอ่อทางทหารเขมรนะครับ ใช่นะครับผักเซาแล้วก็ที่เก็บ อ่าอาวุธต่างๆนะครับเพราะว่าจะเป็น ระเบิดอย่างต่างๆนะพี่น้อง ครบชุดนะครับเฮ็ดให้ ทางทหารเขมรนะครับหนีกันหัวซุกหัวซุนนะครับโอ้เห็นบ่พี่น้องเมื่อตะกี้เนี่ยเออจนล้มลุกคลุกคลานนะครับหนีหนีทหารไทยเพราะว่าทหารไทยจัดหนักจัดเต็มเออพี่น้องสะใจขนาดพี่น้องสะใจบ่ล้ำคักขนาดเออเบิ่งแล้วพี่น้องคิดเห็นกันแบบใดนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเพราะว่าทาง เอ่อ ทางบักทองเขมรเนี่ยครับออกมานะครับออกมาตอบโต้ทหารไทยนะครับเดือดสุดๆเลยนะครับเพิ่นบอกว่าเอ่อทหารไทยเนี่ยนะครับเป็นโจรนะขโมยรถมอไซค์นะครับของทหารเขมรแล้วก็บอกว่าจะเป็นรถไถเออบอกว่าทหารไทยเนี่ยเป็นโจรเออเป็นนิสัยโจรแล้วก็ยังเว้านะว่าเอ่อบ่แปลกนะครับเพราะว่าสั่งสอนกันมาแบบนี้เพิ่นว่าเออสั่งสอนให้เป็นโจรเออบอกสอนให้การเป็นโจรเพราะว่านี่เป็นนิสัยของเสียมเพิ่นว่าเออบ่ดูตัวเองเลยนะครับบ่เบิ่งตัวเองเลยที่ทหารไทยต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าทางเขมรนะเข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินของเขาและทางเขมรบ่ยอมที่จะถอยออกไปอ่านี่แหละมันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ต้องเบิ่งก่อนนะทองต้องเบิ่งก่อนนะว่าเรื่องจริงมันเป็นแบบใดเรื่องราวมันเป็นมาจังไดเออต้องเบิ่งก่อนนะบออ่าทองต้องแหกต้องให้มันเป็นเพื่อนกันกับเอ่อบอยนะครับบอยเขมรกับทองเขมรเนี่ยต้องให้มันเป็นเพื่อนกันเนี่ยเข้ากันบักคักพี่น้องเออเข้ากันบักคักเลยสองคนเนี่ยทั้งบักทองแล้วก็บักบอยนะครับเขมรเนี่ยให้มันเป็นเสี่ยวกันโอเคเลยเพราะว่าอย่างนะครับเพราะว่ามันจะออกมาตอบโต้บ่ว่าจะเป็นทหารไทยบ่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับทุกคนที่ว่าเขาเว้าได้นะครับคือเขาเว้าเบิดกลุ่มนี้นะและเขาก็บ่สนใจว่าอันใดผิดอันใดถูกนะครับเขาบ่สนใจขอเพียงแต่เขาได้ออกมาเว้านะครับให้กับคนไทยเนี่ยเขาเว้าได้หมดเอออันใดจริงอันใดบ่จริงเขาบ่สนอืมเขาคิดอย่างเดียวคือว่าเขาเนี่ยถูกอย่างเดียวเออเขาบ่เบิ่งหรือว่าเขาอาจจะฮู้อยู่แก่ใจแต่เขาบ่สนใจขอเพียงแต่ว่าเขาได้เว้าเนี่ยเขาได้ออกมาโจมตีประเทศไทยเขาได้เว้าแล้วให้อ่าอย่างให้ชาวโลกที่ว่าเขาไปร้องเรียนบ่ว่าจะเป็น ยู เอ็น บ่ว่าจะเป็นนานาชาติต่างๆที่ว่าเขาไปร้องเรียนนั่นแหละครับเขาหวังให้ชาวต่างชาติเบิ่งประเทศไทยเนี่ยบ่ดีไปโจมตีทางเขมรทั้งๆที่ประเทศเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่น้อยกว่าเออบ่สามารถที่จะสู้ทหารไทยได้บ่สามารถที่จะสู้ประเทศไทยได้แต่ว่าตอนเนี้ยทางเขมรเนี่ยถูกรังแกอย่างประมาณนี้แหละครับสิ่งที่เขาเว้านะทุกคนเลยสื่อเขมรแล้วก็อินฟูต่างๆของเขมรที่ออกมาเว้ามันจะไปนับทำนองเดียวกันเบิดคือทุกอย่างเขาวางแผนไว้หมดละเขาเอาชนะนะครับวิธีหนึ่งบ่ได้เขาต้องได้เอาชนะอีกวิธีหนึ่งนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของชาวเขมร นี่แหละครับ อืม ฟังแล้วพี่น้องคิดเห็นกันแบบใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เพราะว่าทางเขมรนะครับบ่ยอมตอนนี้บ่ยอมหยุดบ่ยอมถอยนะ แต่ก็ได้เจอดีคักๆถ้าบ่ยอมถอยออกไปแบบง่ายๆนะครับ มันก็จบบ่สวยจังซี่ล่ะ เออ ทุกคนสู้สู้เพื่อเพิ่นผืนแผ่นดินของตัวเอง บ่าวลำเชื่อว่า ถ้าเขมรบ่ถอยนะ ถ้าเขมรบ่ยอม บ่าวลำเชื่อว่า เละกว่านี้อีก เออ เละคักกว่านี้อีกนะครับ นะบ่มีผู้ใดยอมหรอกว่า เพราะว่าผ่านมาเนาะทางประเทศไทยเนี่ย ยอมให้เขมรหลายละ เก็บกดมานาน วันนี้ถึงคราวที่ต้องระบายนะครับ ต้องถึงคราวที่ต้องระบายในใจออกนะครับ เพราะว่าเก็บกดมานานมันอัดอั้นมานานละ วันนี้ได้โอกาสระบายละ ก็เลยจัดแบบเต็มที่เฮ็ดให้ชาวเขมรเนี่ย แตกหนีแตกพ่าย เออหนีหัวซุกหัวซุน เมื่อก่อน ตอนที่ว่ายังบ่มีการปะทะ ทหารเขมรท้าทหารไทยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ คือเมื่อก่อนอยู่ในปราสาทบ่าวลำก็เห็นคลิปนั้น ที่ว่าทหารเขมรผลักอกนะครับผลักอกทหารไทยเนี่ย จนสิล้ม มีการซี้หน้ามีการด่าเออ แล้วก็มีการเอาประชาชนนะครับ มาตะโกนด่าทหารไทย เขาก็บ่มีการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น เพราะเขาเก็บเก็บไว้ในใจ ถึงคราววันนี้ เขาเอาคืน อืมไล่เวลาของเขา เขาบ่ยอมนะ เขาบ่ยอมอีกต่อไป ปล่อยให้เขมรเนี่ยนะครับ เหยียบย่ำศักดิ์ศรี ปล่อยให้เขมรเนี่ยนะครับ อยู่ในผืนแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ย มาโหลนนานละ วันนี้ขอเอาคืนนะครับพี่น้องบ่าวลำก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางทหารไทยนะครับ ผมเนาะขอให้ไล่ไชยชนะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ไวๆนะครับจังใดก็ทหารไทยสู้ๆนะครับ ผมสู้ๆนะครับจังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ